สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมนะครับคลิปของผมนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็ได้มีนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ สำหรับ มาเติมใจให้กำลังใจนะครับ ซึ่งกันและกันเนาะนะครับ สำหรับการเดินทางการ เป็นครีเอเตอร์ ของเราก็ได้เดินทาง ผ่านปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้วนะ ก็ผ่านมาอีกปีนะครับเพื่อนๆข้ามมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ เช้านี้ก็ ยังคือเก่านะครับ ก็ยังมี ภารกิจนะครับที่จะต้องสู้นะครับ ในฐานะครีเอเตอร์นะครับ ก็คือนำเสนอเพื่อนๆนะครับ นำเสนอด้วย ความสร้างสรรค์นะครับ นำเสนอด้วยสิ่งที่ดีงามนะครับ แนวคิดดีๆนะครับ ความคิดดีๆนะครับ แล้วก็ข้อปฏิบัติดีๆนะครับ สำหรับ เพื่อนๆหลายคนนะครับที่ ได้ติดตาม ให้กำลังใจผมเนาะก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะครับ เพื่อนๆขอขอบคุณจากใจนะครับ และปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมเองนะครับก็จะ นำคลิปดีๆนะครับ สาระดีๆนะครับ เนื้อหาดีๆ เนื้อหาที่สร้างสรรค์นะครับ มาลงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ เพื่อประโยชน์นะครับในการเฮ็ดนะครับ หรือว่ารับชมรับฟังนะครับเพื่อนๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันจะสำเร็จบ่ได้นะครับถ้าบ่มีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจนะครับ คอยผลักดันนะครับ คอยช่วย สนับสนุนนะครับ ยังไงก็ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็ขอให้เพื่อนๆอยู่ นำกันให้กำลังใจกันต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้อง ขอขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ